สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะ วันนี้ค่ะก็รอดูผลการประชุมในสัปดาห์หน้ากันนะคะ ซึ่งวันนี้ราคาทองคำมายืนอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ราคาทองคำนะคะก็ทรงๆตัวอยู่นะคะที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึงบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ค่ะ ทั้งนี้นะคะเนื่องจากยังได้รับปัจจัยบวกจากการที่คาดการณ์กันว่า อี ซี บี อาจจะปล่อยเงินกู้เกือบ ห้าแสน ล้านยูโรนะคะ ให้แก่ประเทศที่ประสบปัญหานะคะกับธนาคารต่างๆนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ประกอบกับนักลงทุนนะคะ คาดหวังว่าในการประชุม จี ยี่สิบ ครั้งนี้นะคะ จะมีประเทศต่างๆนะคะ ช่วยกันอัดฉีดเงินเข้ากองทุน ไอ เอ็ม เอฟ เพื่อช่วยเกี่ยวกับปัญหาหนี้ในยุโรปค่ะ ซึ่งการประชุมดังกล่าวจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะคะ ก็ต้องคอยจับตาดูนะคะว่าคืนนี้นักลงทุนจะคาดการณ์กันยังไงนะคะ ถ้าหากคาดการณ์ในทิศทางที่บวก อาจจะผลักดันให้ราคาทองคำในคืนนี้ปรับตัวสูงขึ้นได้นะคะ โดยราคาทองคำนะคะยังมีปัจจัยลบในระยะกลางนะคะ อันได้แก่เศรษฐกิจในยุโรปนะคะ มีแนวโน้มหดตัวนะคะ และการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือต่างๆนะคะ โดยกรีซนะคะ เมื่อวานนี้ถูกปรับลดจาก Triple C นะคะ เหลือ C แล้วนะคะ ก็ต้องจับตาดูว่าจะมีการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือในประเทศในยูโรโซนอีกหรือไม่นะคะ สำหรับเย็นวันนี้ค่ะ มียอดขายบ้านใหม่เดือนมกราคมประกาศออกมานะคะ สำหรับกราฟทางเทคนิคนะคะ จะเห็นว่าราคาทองคำนะคะ ยังคงปรับตัวและยกตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ในราย สองร้อยสี่สิบ นาทีค่ะ ซึ่งหากสามารถยืนอยู่ได้ในบริเวณดังกล่าวอีกนะคะ ก็จะสามารถปรับตัวสูงขึ้นไปได้อีกค่ะ ซึ่งเส้น Stochastic นะคะ แม้จะปรับตัวชี้ลง แต่มีแนวโน้มว่าจะปรับตัวสูงขึ้น ประกอบกับ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นบวกอย่างหนาแน่นนะคะ ก็มีแนวโน้มในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ภาพของภาพทางเทคนิคนะคะ ปัจจัยบวกยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ ดังนั้นมีโอกาสนะคะ น่าจะไปแตะที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ได้นะคะ ถ้าหากไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ในคืนนี้นะคะ ก็ต้องรอดู แต่ระมัดระวังนะคะ ในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า หรือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เป็นโซนที่ค่อนข้างอันตรายนะคะ นักลงทุนที่มีของอยู่แล้วนะคะ ทยอยปล่อยของออกมาได้บริเวณดังกล่าวนี้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าราคาบริเวณดังกล่าวเป็นแนวต้านเดิมนะคะ ที่ราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาไม่สามารถทะลุผ่านไปได้ก็อาจจะพบการย่อตัวลงมาได้ก่อนนะคะ ทยอยขายทำกำไรและรอไปรับที่ต่ำกว่าได้นะคะ แล้วก็ให้แนวรับค่ะที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ และแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าไม่หลุดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ มีโอกาสไปต่อนะคะ แต่ถ้าหลุดบริเวณดังกล่าวนะคะ โปรดระมัดระวังไว้ให้ดีค่ะ เนื่องจากอาจจะมารับที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ อีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะคะ